ดูจะเป็นตัวไหนทุกคนนะครับ
ขี่กัน 3 คน
จับตามองดูให้ดีนะครับเม็ดเดียวนะครับ
ความฝัน นะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่าตาจะ ตีเป็นเลขอะไรนะเลขความฝัน
ตาจะเม็ดเดียวนะครับเลขไม่เยอะนะครับ ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับทิศพันธ์ Channel นะครับเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้ มาตามตาเอ็นฟิลนะครับวันนี้ทราบข่าวว่าตาเอ็นฟิลฝันได้เลขเม็ดเดียวอยู่ ฝันได้เลขเม็ดเดียวอยู่แล้วนะครับ
กินลองกองก่อนเปียว
ฝันดีด้วยนะครับวันนี้ก็เลย
เปียวมันจะเสียอย่างเงี้ย
มาเจอตาเอ็นฟิลพอดีนะครับเรามาตามสัมภาษณ์ตาเอ็นฟิลนะครับว่าฝันยังไงได้ตัวไหนเด็ดๆนะครับ
มันเปียก
สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณตาเอ็นฟิลนะครับ
ครับครับ
เรามาตามความฝันตาน้องเอ็นฟิลนะครับ ปกติฝันแม่นนะครับเนี่ย ฝันว่ายังไงเนาะครับผม
คือต่องวดไอ้งวดที่ออกไปแล้วเนาะวันที่1ใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ คืน วันที่2ก็ฝันครับคืนวันที่2ฝันต่อเลยนะ
ฝันต่องวดเลยต้น
ครับต่องวด ว่า ผมเข้าสวนแล้วก็ พูดแล้วก็ ไปเหยียบ ไอ้ ขี้ตามสวนยางน่ะ
โอ้ไปเหยียบขี้ตามจนนะ
ไม่รู้ขี้อะไรครับ มันติด ขาติดอะไร ใหม่เนาะ
ต่อครับผมอะไรครับผมฝันว่าไงครับยังไงนะ
ฝันว่า ขี่ชวนหลานขี่รถหลานที่ถูกลอตเตอรี่วันที่4ครับอันนี้ต่องวดผมฝันวันที่ 2ต่องวดหลาน
ครับผม
นามสกุลเหมือนกันแหละ แก เป็นคนกระเทยพูดง่ายๆ คือทั้งสองท่านนั่นแหละเป็นคนกระเทยแล้วมาจับคู่กัน ก็ ผมชวนว่าหลาน ชวนลุงไปอาบน้ำหน่อยอย่างนี้นะไปอาบน้ำ ก็เลยขี่รถ คันนี้แหละแกก็ไปด้วย
คันนี้ด้วย
ขี่คันนี้แหละ3 คน ผัวแกเป็นคนขี่ ข้างหน้าแล้วก็หลานผมตรงกลางแล้วผมข้างหลังซ้อนท้ายอันนี้ฟันนะ แล้วขี่รถคันนี้แหละครับนี่ 464
464ทะเบียนรถทุกคน
ครับ
ครับคันรถ
แต่ในแนวทางผมเนี่ยผมจะตีถ้าผมตีปัญหาเนี่ย ผมจะตี773ครับคือขี่มันก็เลข7แล้ว ขี่3 คนเนาะ
ขี่สามคนอ๋อ
ครับ ก็มันจะเลขมันจะตองอ่ะเพราะว่าผู้ชาย3 คน มันจะตองอ่ะ ก็เลยอันนี้ปัญหาผมตีแต่ทะเบียนรถ464ขี่คันนี้แหละ
เป็นรถ
ให้ร้านชวนไปอาบน้ำเนี่ย
เป็นคันนี้เลยเนาะ
ครับคันนี้นี่
ฟันต่องวดเลยนะครับ
ครับฝันอันนี้ความฝันผมก็เลยตีปัญหาเอา ตีเอาเลข ถ้าพูดถึงทะเบียนก็ประมาณนี้แหละครับเลขก็
ครับเดี๋ยวเอากระดาษมาเขียนให้คุณลุงเขียนแล้วก็จะได้ มาดูเลขของคุณตาเอ็นฟิลนะครับ
ผมตีปัญหาไว้เลยเพราะว่า
ดูจะเป็นตัวไหนทุกคนนะครับ
ขี่กัน 3 คน
จับตามองดูให้ดีนะครับเม็ดเดียวนะครับ
เป็นเลขความฝัน นะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่า ตาจะตีเป็นเลขอะไรนะเลขความฝัน
ตาจะเม็ดเดียวนะครับเลขไม่เยอะนะครับ
เลขของคือต้องเลขมอเตอร์ไซค์ทะเบียน464
ครับ
ตาก็จะฟันแม่นครับ
ปัญหาผมตี
นี่ตัวเดียวด้วยโอ้นี่ครับโอ้
หนึ่งประตูครับ
773แล้ว
ผมชอบมากฟันเนี่ยเด็กเนี่ย
แล้วสองตัวไม่มีบอกคุณตา
ไม่มีครับเพราะว่าผมตีปัญหาไว้อย่างนี้เพราะว่าขี่3
มีปัญหาแบบนี้เลย
คน
ขี่สามคน
ครับ
7
773
7คืออะไรจิ
ที่บาท7ถ้าปัญหา
ภาษาเขมรนะครับภาษาเขมรจินะครับจิเป็น7
อันนี้ผมเคยตีถูกนะความฝันอ่ะเคยตีถูก
อ๋อ
เหมือนที่ออก336อ่ะผมตีถูกอ่ะ ผมซื้อถูก336
คุณตาจะซื้อตัวนี้ใช่ไหม
ครับผมจะ ชอบตัวนี้แหละผมจะซื้อตัวนี้แหละ
เม็ดเดียวด้วยสามตัวนะครับไม่เยอะนะครับเม็ดเดียว
ครับ ถ้าเราตัดเอาก็เบิ้ลก็77ถ้าไม่เบิ้ลก็
ตัดเอาไปเป็น73
73 37 73ครับ
77กับ 73หรือไม่ก็71อ่ะ แล้วถ้าใครจะชอบไปตัดเอานะครับทุกคนนะครับ
ครับ
มันเป็นเลขแปรแล้วก็เลขทะเบียนเนาะ
ครับ
ครับตาเอ็นฟิล
คุณตาของน้องแอน
แล้วงวดที่แล้วก็ตาเข้าใช่ไหมงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเข้าเลขหลาน
อ๋อเรียกหลาน
459เขียนให้ไม่ได้หลานเขียนให้ที่เรือล่มอ่ะที่เรือล่ม
ครับอ๋อครับ
นายกก็ซื้อตามถูกแต่ผมเลยไม่เอาไม่คูณล่างอ่ะไปเอาบนมันก็พลาด
อ๋อ
เลย หมดแล้ว
แต่งวดนี้ตาฟันเองนะครับ
ครับ
ตัวนี้ฝากไว้จะ
ครับ
ให้เต็มๆนะครับเดี๋ยวคุณตาปกติ
ครับ
ตาก็ฟันแม่นนะครับ
ครับแม่นบ้าง
ไม่แม่น
ไม่แม่นบ้างครับ
เขาจะว่ากันนะก็เป็นแนวทาง
ครับ
เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ
ครับคือฟันมันไม่แม่นตลอดหรอกเนาะคนเราอ่ะ
แต่ ตอนนี้คือว่าแม่นหรือว่าเอา เน้นตัวที่
หลักๆเนี่ยผมจะชอบตัวนี้แหละ
อ๋อ
คือผมตีปัญหาเลยนะผมจะตีปัญหา ผู้ชายขี่รถกับผมยังไงงุนแล้วหลานมันก็จะไปถูกลอตเตอรี่รางวัลที่4มันได้ตั้ง 80,000 นะ
ร้านนะ
ครับ
คนที่นั่งด้วยฝันนะ
ครับ
ได้นานหรือยัง
ผมไปชวนคนนั้นแหละให้ขี่ไปส่งตาอาบน้ำก่อนอย่างนี้นะ มันก็ไปทั้งผัวเมียมันนั่นแหละ
อ๋อ
มันเป็นกระเทยกระเทยอ่ะ
เขาถูกงวดไหนงวดที่ผ่านมาบอก
นี่งวดที่ผ่านออกมาสดๆเนี่ย
อ๋อเขาถูกลอตเตอรี่อะไรนะ
วัน
80,000
ที่4
รางวัลที่สี่
ได้ 80,000
รางวัลที่สี่
ครับตอนเขาชักแซนนตาวันนั้นแหละมันซื้อตรงวัดชัยมงคลเนี่ย
นะครับไม่เจออีตาล
อาจารย์
แสดงว่า โชคเอามาโตกันมั้งนี่เนาะ
ครับไม่แน่ก็ร้านก็นามสกุลอินลาเหมือนกันกับร้านผมเหมือนกัน
อ๋อนามสกุลเหมือนกัน
ครับครับ
ฝันเห็นคนมีโชคถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ครับ
อาจจะเชื่อมต่อกันอย่างเงี้ยนะ
ครับโอเค
ผมชอบมากครับตัวนี้
เอาลงก็ได้ลง
ครับ
นะครับก็ เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สี่
ครับ
ได้ 80,000 กว่าบาทนะ
ครับเปิดไปแล้วครับ หลาน
รวยไปแล้ว
ครับ
ครับ แต่งวดนี้หลานได้เลขอะไรไม่ได้ถาม
ยังไม่ได้ถามครับ
ยังไม่ได้ถามแต่ว่าตาฟันแล้วน่าจะมาอยู่ที่นี่มั้งงวดนี้
ครับก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่เนาะ
เพราะว่าอยู่กับผมเองเหมือนกันหลานอยู่กับหลานตัวใหญ่แล้วอายุ19แล้ว19
ครับ
ปีแล้ว
19 ปี
ครับแต่เป็นกระเทยแต่รูปร่างผู้ชายแหละแต่เขามาแต่งเป็นกระเทยผมยาว
ตุ้งติ้ง
ครับตรงถึง
แล้ว ตาน้องแอนฟิลนอนที่นี่หรือนอนที่สวนที่
ผมไม่แน่นอนบางครั้งก็นอนบ้านบางครั้งก็นอนสวนแล้วแต่จังหวะถ้าผมทำงานเหนื่อยๆก็นอนนู่นนอนที่สวนทุเรียนถ้าไม่เหนื่อยมาเล่นกับร้านตัวเล็กนี่ก็นอนบ้านครับแล้วตื่นเช้ามืดก็ลงไป
นอนสวน ครับ
ทำธุรกิจต่อในสวนครับ
ก็ติดตามต่อไปให้แนวทางทุกงวดเนาะ
ครับ
คุณตานะครับ FC รอติดตามเลขของแนวทางของคุณตานะครับ เป็นแนวทางตัวเลข ฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้
ครับ ครับคันนี้ เลขหาบด้วยนะ เอาทั้งสองทางเลยครับสองประตูเลยทั้งมาไซค์ทั้งเหล็กฝัน
ขี่มอไซค์
นั่ง 3 คนเลย
ครับ ครับสามคนเลย
3 คน
ทะเบียนมอไซค์464
464เนาะเลขหาบด้วย
ตาที่เน้นสุดคือ773
แต่คุณตาก็บอกว่าไม่เอาเลขทะเบียนเอาเลข อาโชคง
ปัญหาครับ
เลข
เลขหาเลขหา
เลขหาบเลขสวยนะ
สวยเนาะ
ครับสวย
494ก็ได้ครับ
ตรง
494ก็ได้ นะครับฝันของคุณตา
คุณตาก็ตัวไหนเน้นๆครับ367
773
เลขสวยเนาะตาเลขสวย
ครับสวย
เลขตีฝันก็สวยทะเบียนรถก็สวย
ครับ
เล่าความฝันอีกรอบหนึ่งก็ได้ก่อนจบนะ คุณตาเล่าความฝันอีกรอบหนึ่งเป็นยังไงนะขี่มอเตอร์ไซค์ ไปไหนถึงได้ขี่มอเตอร์ไซค์นะเราละเอียดนิดนึงครับ
คือผม ไปอาบน้ำอย่างเงี้ยเพราะว่าขาเหยียบ
เหยียบขี้
อื่นๆมันขี้เรน่ะมันก็เลยมันติดกับ รองเท้าติดกับกางเกงก็เลย ชวนหลานเอ้ยตาตรู ไปส่งตาหน่อยตาไปอาบน้ำขี่รถให้ตาหน่อยอย่างนี้นะ แกก็ไป แกก็ให้แฟนแกเป็นคนขี่ คือมันเป็นกระเทยทั้งสองคนนะพูดง่ายหลังๆแล้วก็หลานอยู่ข้างตรงกลางผมอยู่ข้างหลัง
ครับโอเค
ผมโดดขึ้นเลยนะนี่โดดขึ้นเกาะอยู่ข้างหลังรถคันนี้แหละ
ครับ
อันนี้ก็ไม่แน่นะนี่ อย่าทิ้งมันกันนะนี่มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่แค่สองประตู
ครับก็เลย
อันนี้ไม่แน่เพราะมันออกเลขหาม
ก็คือ ติดขี้เนาะ
ครับ
เหยียบขี้ในสวนยาง
ครับ
ก็เลยไปล้างเหยียบขี้โดยของฟันอย่างนี้มันน่าจะเข้า
ชวนหลานไปอาบน้ำในคลอง ครับในคลอง
ครับปกติฝันแบบนี้จะเข้าไหมเลขปกติเหยียบขี้ฝันเหยียบขี้สมมติได้ขี้จะเข้านะ
ก็ไม่แน่นะผมว่านะก็ไม่แน่นะงวดนี้นะไม่แน่
จ้ะ
ไม่แน่เหมือนกัน
แล้วอายุคุณตาเท่าไหร่คะ
อาจจะเข้า
ลืมอายุ
อายุผม 56ออกไปแล้ว
โอ้
56ออกไปแล้วอ๋อ
ครับ
56 ปี
ถูกกับอายุออกไปแล้วครับ
ออกไปแล้วนะครับ
ค่ะ 56 59เลยเนาะ
ครับ
ออกไปแล้วบนล่างเลยทำมาทายก่อนนี้
ค่ะ
เข้าเต็มๆนะครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าอายุผม56พอดีเลขออกไปถามคนนี้คนนู้นเขาเฮ้ยออกไปแล้วว่า อยู่แต่ในสวนไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่
<laughs> อยู่
ครับ
ไอ้ปฏิทินก็ไม่เคยดู <laughs> ตัดหญ้าอย่างเดียวพ่นหญ้าอย่างเดียว
โทรศัพท์ก็ไม่เคยได้ดูคลิปดูอะไรก็ไม่เคยได้ดูเลย
ไม่เคยดูเลย
ครับ
กดดูในนาฬิกา
ครับสุดท้ายนี้
ติดต่อใครก็ไม่ได้เติมเงินเติมอะไรชาร์จดูในนาฬิกาอย่างเดียวการทำงานการให้ยาทุเรียนอย่างนี้ครับ
ครับสุดท้ายนี้คุณตามีอะไรจะฝาก FC ไหมครับ
ก็
สุดท้ายแล้วจ้ะ
สุดท้ายนี้นะครับขอให้ FC ทุกท่าน ให้มีโชคมีลาภนะครับขอให้รวยๆทุกท่านนะครับงวดนี้
สาธุสาธุ
นะครับ 773นะครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
คุณขั้นผมขอบคุณคุณตาย้ำ73นะครับสำหรับทุกคนทุกท่านนะครับเลขเราก็ได้เลยของคุณตาของน้องแอนฟิลนะครับ ฝันได้เลข เม็ดเดียว773ได้ทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจกันเด้อ
สวยนะครับเลขหาบสวย
FC นะครับเลขเม็ดเดียว
ครับ
ถ้าใครอยากได้เม็ดเดียวต้องกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับเลขเม็ดเดียวเลขไม่เยอะนะครับ
ผมชอบเหมือนกันเลยแต่ผมไม่ชิงนะตัวนี้กับตัวนี้ 2ประตูเท่านั้นเองไม่เยอะ
เอสทายที่ไหนส่วนมากเลขจะเป็นเม็ดเดียวหรืออาจจะเป็นหางเดียว2ตัว3 ตัวแค่นั้นเองนะทุกคนนะครับเลขส่วนมากจะเยอะนะครับกดติดตามรอไว้นะครับ
อาจารย์อื่นๆให้เยอะน้องเนาะ ครับ ครับ
ลำลากันไปทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับ